สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่โจ้ Channel จะพามาแกะทุเรียนหมอนทองค่ะ เป็นทุเรียนหมอนทองจันทบุรีพี่น้องปลายฤดูแล้วนะคะ เขาเจ้าแซะมาแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่โจ้ขออนุญาตค่อยๆเนาะ ค่อยๆแล้วกันเนาะมีสองลูกนะคะพี่น้องจ้ะ เราแกะแล้วเราจะใส่จานสวยๆคือมันปลายฤดูนะจ๊ะพี่น้องมันจะ เป็นประมาณมาสุกมาแล้วเนาะ นี่พี่น้อง ก็เจ้าก็แซะมาแล้วแหละ เจ้าก็แกะเรียบร้อย ปาดพูใหญ่พูงามพี่น้องเนี่ย ปาดยั่วๆยั่วๆ ปาดมาเด้อมาเด้อพูงามอยู่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่นี่นี่ เพิ่นแซะมาแล้วเนาะพี่น้อง มาเด้อใครอยาก หมอนทองอะนะก็ต้องใหญ่อะนะ ครั้งแรกก็จะที่แม่โจ้เลยเข้าใจคลิป แกะทุเรียน เพราะว่าแม่โจ้ก็บ่ถนัดแต่ว่ามันสุกมาแล้วพี่น้อง นะมันก้อนเพิ่นแสงเลย เราจะฟังนี้เราจะ นี่ได้แล้วได้แล้ว น่า เยอะๆเลยพี่น้องว้าวโอ้งามๆเลยว้าว มันว้าวมากเลยค่ะพี่น้อง มันสุกแล้วเนาะพี่น้องมันเลยแสะง่ายเนาะค่ะ ว้าวมันว้าวมากเลย พูใหญ่นะจ๊ะพี่น้องบ่เสียดายตังค์ สองลูกก็ประมาณ400นี่แหละพี่น้อง โอเคดูนะ ว้าวมันว้าวมากเลย นี่ค่ะ ว้าวยังบ่เบิดเด้พี่น้อง ได้หลายอยู่เด้เนาะจ้ะเนาะ ลูกหนึ่งก็ ตกประมาณ200นี่แหละค่ะ200 210 บาท เพราะว่าสองลูกมัน420เนาะ ฝั่งนี้นะคะ เมื่อกี้ได้แล้วล่ะจ้าพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึง ว้าว ว้าว พูใหญ่มากเลยพี่น้องคุ้มค่าเงินเรามากเลยว้าว ว้าวพูสวยๆครับ ว้าว มาเด้อแม่จันหอมแม่ไก่ ของมักเนาะค่ะของมักแม่ไก่แม่จันหอมเนาะทุเรียนแม่โจ้จำได้ มันว้าวมากเลยพี่น้อง อันนี้ลูกนึงได้เยอะมาก ลูกนึงจะอยู่ที่210 บาท อันนี้ก็อีกลูกนึงก็210 บาทนะคะ คือแม่โจ้ซื้อ2ลูกมัน420เนาะนั่นแหละค่ะ ลูกที่สองเรามาแซ่บแซ่บกันเลย พี่น้องผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ สะออนหมอนทอง สะออนว่าพี่น้องเพีย มาผู้งามผู้ใหญ่กระโดด มาเด้อค่ะ หมอนทองจันทบุรีพี่น้อง มาเด้อแม่จันหอมแม่ไก่ พี่ๆน้องๆมักทุเรียนมากค่ะ แม่โจ้ก็สายทุเรียนคือกันเด้ ไปด้วยกันได้เนาะจ้ะ <laughs> มามากินน้ำแม่โจ้ ว้าว มันก็แซ่บมากเลยล่ะพี่น้อง ว้าว มันว้าวมากเลยครับ มันว้าวมากเลยครับ เนื้อกำลังกินพี่น้องจ้ะ เนื้อกำลังกินว้าวสองลูกได้เยอะมากเลยพี่น้องจ้ะ ครั้งแรกนะ ที่แม่โจ้ถ่ายคลิปทุเรียนเนี่ยไม่เคยแกะนะ ครั้งแรกนะคะดูพูใหญ่ๆนี่จะแกะยังไงเนาะ นี่ค่ะนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว เพราะว่าเพิ่นว่ามันสุกมันจะแสะตามรอยเลยพี่น้องจ้ะคือว่าเขาสุกแล้วแสะง่ายมาก ว้าว อันนี้กรอบนอกนุ่มในอยู่เลยเนี่ยฝั่งเนี้ย มันว้าวมากเลยพี่น้องจ้ะ ว้าวมันคือว้าวแท้พี่น้องว้าวมันว้าวมาก นี่ค่ะเต็มจานแล้วอู้ บ่เสียดายตังค์บ่เสียดายตังค์พี่น้อง เราเหลืออีกหนึ่งพูใช่ไหมมาดูสิ นี่บ่เนี่ย หรือไม่มีพู <laughs> โอเคเราจะมาทานทุเรียนกันเลยนะคะ นี่ค่ะเราจะมาทานทุเรียนกันเลยนะคะ พี่น้องจ๋าพูใหญ่ๆนี่พูใหญ่มากเลยน่าทานไหมคะ แกะเองพี่น้องจ๋า เพราะว่าเขาเจ้าแซะให้แล้วนะคะแม่โจจะพาชิมทุเรียน หมอนทองจันทบุรีค่ะยั่วๆค่ะพี่น้องจ๋า อร่อยมาก หวานกำลังกินพี่น้องมันไม่หวานมากนะคะอร่อย อร่อยค่ะ มาขอแซ่บๆ นำก่อน หวานมันกำลังดีพี่น้อง ปลายฤดูแล้วล่ะค่ะ ทุเรียน อร่อยมาก เปลือกบางจ้ะพี่น้อง เม็ดเล็กๆ อร่อยมากเลย ว้าว มันว้าวมากพี่น้อง มีแต่พูงามๆ เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ สู่ผู้สู่คนที่เข้ามาแวะชิมทุเรียนหมอนทองจันทบุรีนะคะ มาช่วยแม่โจ้แกะทุเรียนเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ ซื้อมากำลังกินพอดีพี่น้องจ๋า อร่อยมาก มันไม่ได้กรอบนะคะ บางท่านก็ชอบกรอบเนาะ อันนี้พอดีกำลังกินเนื้อกำลังทานเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆ นะคะ มาเด้อค่ะ คลิปนี้ก็เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินทุเรียนหมอนทองจันทบุรีนำกันเนาะค่ะพี่น้อง ผลไม้ตามฤดูกาลเนาะค่ะเนาะ ไทยทุเรียนเนาะค่ะ เขาเรียกว่าเป็นราชาของผลไม้นะคะ คืออร่อยนะคะ ราชาผลไม้คือทุเรียนเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บดีพี่น้อง ไม่หวานจนเกินไปนะคะ ทานในปริมาณที่พอดีเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นผลไม้ที่อร่อยเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมส่งกำลังใจให้แม่โจ้ด้วยดีตลอดมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็พามาปอกทุเรียน ก็จะฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ขอฝากคลิปต่อไปของแม่โจ้นำแน่เด้อค่ะ ขอบพระคุณมากมายค่ะ สวัสดีจ้า